สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ครับเลขห้าตัวสองเจ็ดสอง สามสี่ สองเจ็ดสอง สามสี่เลขสามตัวบนออกสอง สามสี่ สอง สาม สี่เลขสองตัวบนออกสามสี่ สาม สี่เลขสองตัวล่างออกสอง ศูนย์ สอง ศูนย์ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ครับเลขห้าตัวสอง เจ็ด สอง สาม สี่ สอง เจ็ด สอง สาม สี่เลขสามตัวบนออกสอง สาม สี่ สอง สาม สี่เลขสองตัวบนออกสามสี่ สาม สี่เลขสองตัวล่างออกสอง ศูนย์ สอง ศูนย์ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ครับเลขห้าตัวสอง เจ็ด สอง สาม สี่ สอง เจ็ด สอง สาม สี่เลขสามตัวบนออกสอง สาม สี่ สอง สาม สี่เลขสองตัวบนออกสามสี่ สาม สี่เลขสองตัวล่างออกสอง ศูนย์ สอง ศูนย์ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ครับเลขห้าตัวสอง เจ็ด สอง สาม สี่ สอง เจ็ด สอง สาม สี่เลขสามตัวบนออกสอง สาม สี่ สอง สาม สี่เลขสองตัวบนออกสามสี่ สาม สี่เลขสองตัวล่างออก